นลงดากค่ะ
โอ้
ไปว่าหน้าทอง ถ้าหน้าทองมันต้องอยู่บนหน้า
เออ
แม่นก่อ
เออ แม่น
เออ แต่อันเนี้ยจะหน้าตังก้นกับก้นทองอย่างอะ
มา มา มึงลงมา
อะหยังฟางคำ มึงอย่าไปห้ามกูหยัง
น้องก็ใค่ลงว่า
เออ นั่นเต๊อะ
อ่ะ ก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวก็มาเป๋นห่วงปี้มัน เป๋นว่าน้องก็ใค่ลงก้นกะ
ประเด็นนี้ขอท่านอาจารย์นะครับ ขอปิดป่องวิหารก็เขาให้ซอไปเลยนะครับ
ปิดป่องกำเจ้า มันจะลอดเข้าไปในวิหาร มันจะเป๋นกำบ่ดีนะ ตึงว่าละ คำอัน ตึงว่าละ มันลวกเมื่อเจ๊า มันไปง่าวเมื่อแลงนะท่าน
เอ๊ะ เปิ้นบอกว่าจะว่าง่าว
ฮะ
เฮาซอแมลงนี่มันเอาใจ๋ไปอย่างเมื่อเจ๊า เฮาก็ซอเอาใจ๋คนแก่คนเฒ่า
เอาใจ๋
แมลงมาย่ำพอเนี่ย ซุมเฮาเมาแล้วม่วนเนี่ย
แน่ ประเดี๋ยวนี้ตังข้างนี้เปิ้นขอเพลงมาแล้ว
เอาเพลงอะ
เออ อ๋อ เปิ้นบอกว่าพังพรขอสาวแหล่
เสียงซอนี่มันมีปะเลอะปะเต๋อ จะซอได้อย่างใดก็ได้ หำบึดจะลงนะ เอิมคำ
อันน่ะหยัง เออ หน้าก้นทอง
ไอ้อย่าเสก